สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ ในคลิปนี้เราจะมาพาทำแพทเทิร์นกระโปรงนะคะทำกันง่ายๆนะคะ เดี๋ยวลองทำตามกันดูนะคะ เราจะทำตามไซส์นี้นะคะ เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ ให้เราวัดข้างบนลงมา1ไม้บรรทัดแบบนี้นะคะ แล้วเราก็ลากเส้นยาวแบบนี้เลยค่ะ ต่อมาเราวัดจากตรงนี้ ตรงนี้เรียกว่าเส้นกลางหน้านะคะ แบบนี้ เราก็วัดลากยาวลงไปเลยค่ะ ลากยาวลงไปแบบนี้เลยนะคะ ต่อมาให้เราวัดเส้นสะโพกนะคะ มีสะโพกวัดจากเอวลงมา มีสะโพก ตรงนี้เรียกสะโพกเล็ก ตรงนี้เรียกสะโพกใหญ่นะคะ คือ 10 เซน แล้วก็ 10 เซนแบบนี้นะคะ คือเรียกอีกอย่างว่าสะโพกบน สะโพกล่างนะคะ ก็วัดลงมา 20 เซน ตรงนี้ 10 เซน ตรงนี้ 10 เซนแบบนี้ เราก็ลากเส้นจากกลางหน้าไปแบบนี้นะคะ มีสะโพกใหญ่ เราวัดไปแบบนี้นะคะ แล้วก็ลากเส้นไปแบบนี้ ต่อมาให้วัดเส้นเอว เส้นเอวคือตรงนี้นะคะ คือเอาความยาวรอบเอวนะคะ ได้เท่าไหร่หาร4หาร4หาร4แล้วเราได้เท่าไหร่เราก็ติ๊กไว้ตรงนี้ ต่อมาให้วัดจากตรงนี้ออกมาเป็นวัดเพิ่มเส้นเกล็ดนะคะ คือเราจะเผื่อเกล็ดไป2 เซนครึ่ง แล้วก็วัดออกไป2 เซนครึ่งตรงนี้ แล้วเราก็ใช้เส้นนี้นะคะ เป็นเส้นเอว ต่อมาให้เราวัดเส้นสะโพก เส้นสะโพกวัดรอบสะโพกได้เท่าไหร่ ตรงนี้นะคะ เส้นสะโพกด้านล่างนี้ วัดรอบสะโพกได้เท่าไหร่ ให้เอามาบวก4 เซนหารด้วย4นะคะ บวก4 เซนหารด้วย4อย่างนี้ แล้วเราก็วัดออกไปแบบนี้นะคะ เราก็จะติ๊กตรงนี้นะคะ ติ๊กข้างบนด้วยนะคะอย่างเงี้ยแล้วก็ติ๊กตรงนี้นะคะ ด้านล่างก็เหมือนกัน เราก็ติ๊กตรงนี้ นะคะ ต่อมาก็ลากเส้น ลากเส้นลากยาวแบบนี้เลย ลากยาวแบบนี้เลยนะคะ ที่ลากเราก็ลากยาวไปเลยนะคะ ลากยาวไปเลย นี่คือเส้นสะโพกนะคะลากยาวไปเลยแบบนี้ ก็จะได้เส้นสะโพกตรงนี้และส่วนนี้ก็เป็นเส้นเอวเราจะใช้เส้นนี้นะคะ ต่อมาเรา ลากเส้นเอวลงมาหาเส้นสะโพกนะคะให้ลากตรงแบบนี้นะคะ ใช้ไม้บรรทัดวางอย่างนี้เลย เราก็ลากลงไปเลยนะคะแบบนี้ ต่อมาให้ทุกคนวัดตรงสะโพกเล็กเส้นนี้นะคะ วัดออกไปครึ่งเซน แบบนี้แล้วก็ติ๊กไว้อย่างนี้นะคะ เสร็จแล้วให้ใช้ไม้โค้งหรือว่าไม้นก ไม้โค้งก็ได้นะคะ แบบนี้วางตรงนี้ไม่ให้เลยจากครึ่งเซนที่เราติ๊กไว้นะคะ แล้วเราก็ลากเส้นลงไปเลยอย่างนี้ค่ะ เราก็จะได้เส้นสะโพกตรงนี้ ตรงนี้เราก็ไม่ได้ใช้แล้วนะคะเส้นนี้ ต่อมาเราจะมาทำเกล็ดกันนะคะ วิธีการทำเกล็ดนะคะ ให้เราวัด จากตรงนี้นะคะ ตรงนี้มาถึงตรงนี้นะคะจากเส้นกลางหน้ามาถึงเส้นเอว ตรงนี้นะคะ วัดแบบนี้ อย่างนี้นะคะ ได้เท่าไหร่ให้เราเอามาหาร3ได้เท่าไหร่เอามาหาร3นะคะ เอามาหาร3แบบนี้ แล้วเราก็ติ๊กตรงนี้นะคะ ตรงนี้ แล้วเราก็ติ๊กข้างล่างนี้ด้วยนะคะ เราก็ติ๊กอย่างเงี้ย พอเราติ๊กแบบนี้เสร็จ ให้เราลากเส้นตรงลงมาเลย อย่างนี้ ให้เราลากเส้น นี้ตรงไปเลยนะคะ เส้นเกล็ดนะคะ แล้ว ให้เราวัดจากสะโพกด้านล่างนะคะสะโพกใหญ่ด้านล่าง ให้วัด ออกไป1 เซนคือตรงนี้นะคะ วัดออกไป1 เซนคือตรงนี้นะคะ แล้วก็ติ๊กไว้ จากนั้น ให้เราลากแบบนี้ เราลากจากเส้นเอวนี่นะคะ เราลากจากเส้นเอวลงไปเลยนะคะลงไปเลยอย่างนี้ ลงไปเลยแบบนี้นะคะยาวแบบนี้เลย ต่อมา เราจะวัดเบ่งเกล็ดตรงนี้นะคะคือตรงนี้กับตรงนี้ จากตรงที่เราเผื่อไว้ตรงนี้นะคะคือ เท่าที่เราเผื่อไว้ตรงนี้คือเราเผื่อไว้2 เซนครึ่งนะคะ ให้เราเบ่งครึ่ง2 เซนครึ่งแบบนี้ แล้วเราก็ติ๊กไว้ ทั้งสองข้าง เราก็ติ๊กไว้อย่างนี้นะคะ เห็นกันหรือเปล่าคะ เดี๋ยวนะคะ ตรงนี้แล้วก็ ตรงนี้นะคะ ตรงนี้กับตรงนี้นะคะ จากนั้น ให้เราวัดความยาวเกล็ดนะคะความยาวเกล็ด เกล็ดอันเดียวก็จะ ให้วัดลงมายาวหน่อย ให้เราวัดลงมา12 เซน12 เซนคือตรงนี้นะคะ ติ๊กไว้แบบนี้ แล้วก็ ลากลงไปแบบนี้นะคะ ตรงที่ติ๊กไว้ ค่ะ พอเรา ต่อมา ให้เราพับ เกล็ดตรงนี้ พับเกล็ดตรงนี้ ตรงนี้นะคะ พับเสร็จแล้ว ให้วัดลงมา1 เซนวัดจากเส้นเอวลงมา1 เซนแบบนี้มองเห็นไหมคะ ให้เราวัดจากเส้นเอวลงมา1 เซน แล้วก็ติ๊กไว้ ตรงนี้เราก็วัดลงมา1 เซน แล้วก็ติ๊กไว้ แล้วเราก็ลาก แบบนี้นะคะ ลากยาวไปแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วให้เราใช้ไม้งอก หรือว่าไม้โค้งนะคะ วางแบบนี้นะคะ ได้ไหม แบบนี้ดีกว่า แบบนี้ แล้วก็ลากไปอย่างนี้นะคะ ลากไปแบบนี้ เส้นนี้เราไม่ได้ใช้แล้วนะคะ เราใช้เส้นโค้งข้างล่าง ต่อมาวัดความยาวของกระโปรงนะคะ ความยาวกระโปรงเรา วัดไว้ที่ 21 อันนี้แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเลยนะคะ 21 อย่างเงี้ย 21 อย่างเงี้ย ตรงนี้เราวัดจากเส้นนี้ เส้นเอวลงมา ได้ 21 เราก็ติ๊กไว้อย่างเงี้ย นะคะ ก็ติ๊ก ไว้ตรงนี้นะคะ แล้ววัดเผื่อลงมา นิ้ว ครึ่ง นะคะ ตรงนี้เส้นนี้เราวัดลงมานิ้วครึ่ง คือเผื่อชายนะคะ เผื่อเย็บชาย เราก็ลากเส้นเลย อย่างนี้ อย่างนี้นะคะ เสร็จแล้วค่ะ ชิ้นหน้านะคะ ตรงนี้ อันนี้คือชิ้นหน้า ต่อมาเรามาทำชิ้นหลังกันนะคะ ชิ้นหลังก็จะเป็นหน้าตาอย่างนี้นะคะ ชิ้นหลังเนี่ย อันดับแรกก็คือให้วัดลงมาแบบนี้ วัดลงมา หนึ่งไม้บรรทัดก็ขีดเส้นลากยาวแบบนี้ อันนี้วัดลงมาหนึ่งไม้บรรทัด ขีดเส้นลากยาวแบบนี้นะคะ ส่วนเส้นเอว เอวได้เท่าไหร่ หารสี่ หารสี่แล้วก็จะ ติ๊กไว้ตรงนี้ หารสี่ได้เท่าไหร่ก็ติ๊กไว้ แล้วก็บวกเพิ่มไปอีก2 เซนครึ่ง ตรงนี้2 เซนครึ่งนะคะ เราก็ใช้เส้นนี้เป็นเส้นเอวนะคะ เส้นที่เราเพิ่ม เส้นเอวตรงนี้เราเพิ่มเกรดแล้วก็เลย2 เซนเราก็ใช้เส้นนี้เป็นเส้นเอว ต่อมา ให้เราเอาทำวัดสะโพก นะคะ เดี๋ยวก่อนอื่นเราต้อง วัด หาเส้นสะโพกก่อนอย่างนี้นะคะคือ20 วัดลงไป20สะโพกเล็กตรงนี้สะโพกใหญ่นะคะวัดแบบนี้ สะโพกเล็กแล้วก็สะโพกใหญ่ สะโพกด้านล่างเป็นสะโพกใหญ่ แล้วก็ใช้ไม้บรรทัด ลากเลย ลากแบบนี้ ด้านล่างก็ ลากแบบนี้ ต่อมาก็ ตรงนี้เส้นสะโพก สะโพกก็คือรอบสะโพกบวก4เซน หารด้วย4ได้เท่าไหร่ก็ให้วัดออกมา ตัวนี้ได้เท่านี้นะคะ วัดออกมาแบบนี้เราก็ติ๊กไว้อย่างนี้ ให้ติ๊กแบบนี้ ติ๊กแบบนี้ลากยาวเลยนะคะ ติ๊กตรงนี้ด้วยนะคะ แล้วก็ติ๊กด้านล่างด้วย เราก็ติ๊กตรงนี้ เสร็จแล้ว ใช้ไม้บรรทัดลากยาว ลงไป ให้ตรงนะคะ แบบนี้ ต่อมาให้ ลากเส้นสะโพก เส้นเอวมาหาสะโพกแบบนี้ตรงนี้ถึงตรงนี้นะคะ จากตรงนี้ไป มาถึงเส้นสะโพก ใหญ่ด้านล่างอย่างนี้ ให้มันชัดๆนะคะอีกทีนึง แบบนี้ค่ะ ต่อมาให้วัด สะโพก ตรงกลางนี้นะคะสะโพกเล็ก วัดออกมาครึ่งเซน ตรงนี้ เสร็จแล้วใช้ไม้โค้ง วางอย่างนี้ วางไม่ให้อยู่ในระดับที่เราติ๊กไว้นะคะ แล้วก็ลากเลยค่ะ แบบนี้นะคะ เส้นนี้เราก็ไม่ได้ใช้นะคะก็ใช้เส้นนี้ ใช้เส้นข้างนอกนี่นะคะเส้นนี้ เราใช้เส้นนี้นะคะ ต่อมา ให้ทำเส้นตีเกล็ดนะคะ คือให้วัด จากเส้นเอวตรงนี้ด้านบน จากตรงนี้นะคะ วัดลงมาวัดมาถึงเส้นกลางหลังตรงนี้เรียกเส้นกลางหลังนะคะ อย่างนี้ แล้วให้หารสาม หารสามแล้วเราก็ วัดจากเส้นนี้ออกไปหารสามได้เท่าไหร่9หาร3ก็ได้3นะคะ แบบนี้นะคะ เสร็จแล้ว ให้ลาก เส้นตรงลงมาเลยลากจากเส้นเอวลงไปหาสะโพกเลยนะ แบบนี้ค่ะ ต่อมา สะโพก ลากมาถึงเส้นสะโพกแล้วก็วัดเส้นเกล็ดลงมา ข้างหน้า12ข้างหลัง ให้เป็น13ต้องยาวกว่าด้านหน้านะคะเส้นเกล็ด เราก็ติ๊กไว้แบบนี้ แล้วเรามาทำเกล็ดตรงนี้เส้นเอว ตรงนี้นะคะ ตรงนี้ก็คือจากตรงนี้มานี่นะคะ เส้นเกล็ดที่เราเผื่อเก็บไว้2 เซนครึ่งให้เราเอา2 เซนครึ่ง มาแบ่งครึ่ง ทำเป็นเส้นเกล็ด ตีเพื่อตีเกล็ดอย่างนี้ติ๊กไว้แบบนี้ จากนั้นให้ลาก จากเส้นเอวนี้ ลากลงมาตรงที่เราติ๊กไว้แบบนี้นะคะ ลากลงมาเลย แบบนี้ นะคะ ส่วนความยาวกระโปรงที่เราทำน่ะคือ21ใช่ไหมเราก็วัดจากตรงนี้จากเอวลงมา ให้ได้21 21เราก็ขีดเส้นแล้วก็ติ๊กไว้อย่างเงี้ย นี่นะคะเดี๋ยววัดให้ดู แบบนี้ เราก็วัดจากเอวมา21ตรงนี้ จากตรงนี้21ลงไปเส้นเอวลงไป21เราก็ ติ๊กไว้อย่างนี้ นะคะติ๊กไว้ แล้วเราก็ ติ๊กไว้อย่างนี้ พอเราติ๊กเสร็จเราก็ ลากเลย แบบนี้ นะคะ ตรงนี้ลงมาให้เผื่อ นิ้วครึ่ง เผื่อชายกระโปรงนะคะ นิ้วครึ่ง อย่างนี้ นิ้วครึ่ง แบบนี้นะคะ แล้วก็ลากตรงนี้ อันนี้คือเผื่อชายกระโปรง ต่อมา กระโปรง ชิ้นหลังนะคะ จะใส่ซิปนะคะ ให้ วัดจากเอวเข้า 1 เซนแบบนี้ ติ๊กไว้แบบนี้นะคะ แล้วก็ลากลงมาถึงเส้นสะโพกล่าง ลากลงไปเลยค่ะ แบบนี้วางไม้บรรทัดแบบนี้ แล้วก็ลากลงไปเลยแบบนี้นะคะ เส้นนี้เราก็จะไม่ได้ใช้แล้วนะคะ เสร็จแล้วเราก็เผื่อ ใส่ซิป ตรงที่เราย้ำ ใส่ซิปจะ9 นิ้วนะคะซิปใส่กระโปรงนะคะเราก็เผื่อไว้8 นิ้วแล้วก็ติดไปแบบนี้ เสร็จแล้วด้านล่างนี่ก็ เผื่อลงไป ใส่เผื่อไอ้ตรงที่เราทำซับในนะเราให้เผื่อ ลงไป1 เซนนะคะ จาก8เผื่อไปเซน หนึ่ง ก็ง่ายๆค่ะ นะคะ แพทเทิร์นกระโปรงก็เสร็จแล้วนะคะ ก็ลองทำกัน ดูนะคะ ก็ฝากติดตาม ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ